กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับจากคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะจะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับของ Instagram นั่นเองนะสำหรับคนที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับก็สามารถเพิ่มยอดผู้ติดตามตามผมกันได้เลยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับส่วนที่การเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะพอเข้ามากันแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลย ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ KMM ขีดได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะลงชื่อเข้าใช้คนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้ขึ้นไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกได้มือขวามือตัวนี้กันเลยวิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆกันเลยก็ได้ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้ใน Google ก็สามารถสมัครใช้งานใน Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลย ก็จะเป็นการสมัครใช้งานด้วย Gmail Google นั่นเองนะ การสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถเอาชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านที่การสมัครแล้ว มาดูการลงชื่อใช้งานหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครนับใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อใช้ที่ Google ตัวนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะครับ การกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ KBM ขีดเรียบร้อยแล้วหน้านี้เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อให้คุณผู้ชมที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะฮะ หน้านี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้ใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลย ก็จะมี Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO นะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้หลายแพลตฟอร์มกันเลยสำหรับตรงนี้ผมเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นั่นเองนะครับก็เลือกไปที่ Instagram ตรงนี้ จากนั้นหน้าหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยนะก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับจะมีหมวดหมู่เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดติดตามเพิ่มยอดวิวก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะครับแต่ตรงนี้ผมเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตรงนี้เลยก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้หลายบริการกันนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้นะตรงนี้ผมจะเลือกใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายหรือไม่สำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลย ต่อมาจะเป็นการมาลิงก์ก็คือไปลิงก์ของโปรไฟล์มาเลยก็ไป copy ลิงก์โปรไฟล์ Instagram มา จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ไปในช่องนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็ใส่จำนวนหรือปริมาณครับที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้มีการตั้ง100ก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นไปใส่ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย บริการกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อได้ก็เข้าที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย ก็จะมี ID นะครับแล้วก็บริการที่ ก็จะมีบริการที่เราสั่งซื้อเข้าไปนะจะมีลิงก์ตรงนี้ให้กับเราได้สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับบอกเราอยู่ว่าเราดำเนินการอยู่นั่นเองนะ ในระหว่างที่เราไปดำเนินการอยู่ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของไซต์ต่อเลยนะ มีต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย จะมีช่องทางสแกน QR Code โอนเงินแนบสลิปนะครับอั่งเปา Wallet แล้วก็ชิวเพย์ตัวนี้จะมีหลายช่องทางให้กับเราได้ใช้กันด้วย จะมีTrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมกันด้วยแล้วตู้ไปเติมตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นคริปโตนะครับคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้พวกบิตคอยน์นะครับยูเรล่าสามารถใช้กันได้ด้วยส่วนการขั้นตอนการก็อยู่ด้านล่างตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูนะบริการจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอกันตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมมาแล้วนั่นเองก็สามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนไปใช้ตัวนี้ได้กันง่ายๆเลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ตรงนี้ไปเลยแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้แชร์เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะแถมยังได้อัตราค่าแนะนำถึง 5% อีกด้วยนะตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ด้านล่างเนี่ยก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้นะก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะครับหรือ Play Store กับ App Store ก็สามารถเลือกกันดาวน์โหลดกันได้เลย เอาล่ะเมนูต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ก็เข้าที่หน้าคำซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยสามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือยังตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่82ก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้ไปดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเซตตี้แล้วหรือยังนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากเดิมที่82นะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น200เลยถือว่าเพิ่มมาขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับตัวนี้ยอดอาจจะเกินไปบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นี้เอง ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมต้องการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยสวัสดิการสมัครใช้งานก็ง่ายๆกันเลยส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับ